MC Rubber.
ยางกระดูกงูนวมบนสำหรับฝาท้ายรุ่นT1 ทนน้ำทนความร้อน ทำมาจากยาง EPDM เกรดดี ใช้สำหรับติดตั้งฝาท้ายงาน Modify รถรุ่นต่างๆ เช่นเพียร์หลังคาไฟเบอร์รถตู้ต่างๆ เป็นต้น มีหลากหลายแบบให้เลือก ร้านจำหน่ายยางและอุปกรณ์ยานยนต์และอุตสาหกรรมครบวงจร ขอบคุณค่ะ